คนลูกทุ่งชวนคุย
เมาอย่างนี้โทษนะครับนะเดี๋ยวให้คุณบิวครับได้ทักทายคุณผู้ฟังทุกๆท่านกันหน่อยก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามบิวกัลยาณีนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้พบปะกันตามแบบคลื่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็งานคอนเสิร์ตก็ยังมีแฟนๆไปให้กำลังใจเหมือนเดิม
อ่า ครับนะ
ค่ะ
ยังอยู่ในวงการนี้อยู่ไม่ได้หายไปไหนต้องใช้คำนี้
ไม่ได้หายไปไหนเลย
บางคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าแบบหายไปแล้วเลิกแล้วไม่ใช่นะฮะก็ยังมีงานอยู่ตลอดยังเป็นศิลปินอยู่เต็มตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยด้วยเพราะว่าต้องถามเลยอ่ะเนี่ยอยากจะถามนี่เลยด้วยเหมือนกันว่า เอ่อตั้งแต่ที่ไม่ได้อยู่ลาดพร้าวแล้วเนี่ยเออไปอยู่ไหนทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
เออ
<laughs> ไม่ได้อยู่ลาดพร้าวมาสองปีแล้วค่ะ
สองปี
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืมจริงๆแต่แรกเนื้อก่อนนะเพราะจริง
แต่ว่าบ้านลาดพร้าวก็ยังก็ยังให้ความเมตตาให้เพลงไปร้องปกติ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เออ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 
ค่ะแต่
ก็แปลว่าถึงแล้วเราจะออกมาคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีสังกัดนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างแบบสมัยก่อนเนี่ยแต่จริงๆเดี๋ยวนี้ใครๆก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นในเรื่องทำเพลงเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าหมายถึงหมายถึงเพลงเก่าๆที่ที่เอาเอาไปร้องหากินอ่า
ที่เราเคยร้องอยู่ อ่า ก็ยังเป็นเพลงที่บ้านเก่าอยู่
บ้านเก่ายัง
ใครๆก็ยังคิดถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็น่สาวรามยามเย็นเอ่ยนะครับ
ใช โนบาโนรา
โนมาลาเอยเออใช่อะไรแบบเนี้ยนะครับเพียงสองเราอ่านะครับแล้วก็ยังเป็นเพลงที่ใครๆคิดถึงอยู่เลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะเพียงสองเรา ค่ะ
รวมทั้งผมเองด้วยเหมือนกันซึ่งคุณก็ยังเดินสาย
เดินสายคอนเสิร์ตปกติ
ร้องเพลงคอนเสิร์ตปกติอยู่เลยตลอดระยะเวลาช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ สองปี ใช่ค่ะ
แล้วได้ทำซิงเกิลใหม่บ้างไหม
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อลูกอินดี้อีสานมาแรงมาก
มาแรง
ก็เลยตัดสินใจที่จะยังไม่ขยับ
สตอแดนใต้ขอหลบแป๊บนึงเขาอยู่นิ่งๆก่อน
ทำอะไร ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
เขาอยู่นิ่งๆก่อน
ใช่ไม่อยากเจ็บตัว
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นมั้งแหม ใจเย็นๆนะฮะ
แต่ก็แอบ cover นู่นนี่นั่นอยู่บ้างค่ะ
อ่า นะมันก็มาเป็นยุคเปลี่ยนผ่านเนอะสมัยก่อนที่ไปร้องเพลงคนอื่นไม่ได้นะต้องเพลงเราเท่านั้น
อือฮึใช่
เออเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหหนึ่งเพลงนี่ไม่รู้ตกลงแล้วเจ้าของเพลงคือใครกันบ้างเลยอะนะฮะ
บางคนบางคนเอ่อเอามา cover ดังกว่าเจ้าของเพลงใช่
ดังกว่าเจ้าของเพลงใช่ในยุคนี้เลยด้วยนะครับอ่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
cover ในหลายๆเพลงรวมทั้งเพลงเมื่อสักครู่นี้ด้วยก็คือแสนรัก
ใช่ค่ะ
แสนรักอันนั้นเอามา cover นานหรือยัง
อันนี้เนี่ยประมาณเกือบปีแล้วค่ะที่ที่ได้เลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
ของพี่แจ้เนอะ
แฟนเพลงยุค เก้าสิบ ของเราเยอะ
อ่ะเยอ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 ะ
อืมเวเวลาไปเนี่ย เวลาเราลงผับหรือลงร้านเนี่ย
ครับ
ต้องต้องมีเพลง ปรับอ่าพวกนี้ไว้
ยุคนี้ อ่าก็มีเพลงยุคนี้ไว้แล้วขอแค่ขึ้นมาเท่านั้นแหละก็โหกระหึ่มร้องกันได้ทั้งร้าน
อ่ามีคนขอ ใช่ทุกคนร้องตามได้ถูกต้อง
เออนะฮะก็เลยว่าเราก็เลยเลือกที่จะ cover เพลงนี้มาด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เวลาที่คุณไปร้านหรือไปโชว์ตัวคุณได้ร้องเพลงนี้เลยด้วยมา
เพลงนี้ร้องเหมือนกัน
ทำไมคุณถึงเลือกแสนรักเออผมอยากรู้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ มันเป็นเพลงที่
ผมชอบนะคือส่วนตัวที่ผมถามเนี่ยเพราะผมชอบ
เข้ากับวัย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
อันนั้นเขารุ่นใหญ่กว่าเราอีกสิ
มันเป็นเพลงช่วงระหว่างกึ่งกลางที่คนยุคเราก็ฟัง แล้วก็คนที่อายุเยอะกว่าเราก็ฟังถูกต้อง
อ่าใช่ มากกว่าเราก็ฟังได้อ่าใช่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 
อ่ะประมาณว่าคนที่คนที่เข้ามาในร้านเนี่ย
แต่จริงๆเราก็มองว่ามันก็มีหลายเพลงไงเออแต่เราแค่อยากรู้ว่าแล้วทำไมต้องแสนรักด้วยแต่จริงๆเราเพราะเราชอบเพลงผมชอบเพลงนี้มากเลยครับ
คือจะเป็นยุคนึง อือฮึ อืมจริงๆฟังหลายๆเพลงของของพี่แจ้ค่ะ แต่ว่าเลือกเพลงนี้เพราะว่ามีคน
ครับ
cover น้อย
ทั้งที่จริงมันเป็นเพลงเอกเลยด้วยนะ
ใช่ค่ะ มีคน cover น้อยแล้วก็แล้วก็เป็นเพลงที่อ่ะพอขึ้นหัวก็คนร้องได้แหละอ่า
เออ รู้เลยอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะตอนนั้นอัดนานไหมในการมาเอา
ใช่
cover
ร้องเอ่อประมาณสามรอบ แต่ว่ารอบรอบที่สามเนี่ยก็คือร้องทั้งเพลงเลย ครั้งเดียวจบ
เดี๋ยวนะคุณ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 ไปอัดคุณร้องแค่สามรอบเองเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> เร็วไปเปล่า
<laughs> มันด้วยความมันเข้าปากด้วยแล้ว
แต่มันเป็นร่องของคุณด้วยเออผมฟังผมยังรู้สึกเลยว่าคุณร้องซะอย่างกับเพลงตัวเองเลย
เออใช่ประมาณนั้นค่ะ คือเราเราไม่ต้องประดิษฐ์เยอะด้วยความที่แบบ เราเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตอะ
อืม
จะให้ไปร้องเป็นลูกกรุงหรือว่าร้องเป็นสตริงก็ทำไม่ได้
ก็ไม่นาน อ่า
เพราะฉะนั้นอ่ะดิบๆประมาณเนี้ย
ในไลน์แบบของเรา
เอาละ ใช่ค่ะ
นี่บอกครับฟังแล้วรู้สึกว่าเออคุณร้องซะอย่างกับเพลงตัวเองเลยด้วยนะ <laughs> นะถือว่าคุณภาพนะฮะคุณภาพไม่มีตกเลยด้วยนะสำหรับนะน้องบิวกัลยาณีนะครับแล้วพอเสร็จจากแสนรักมาต่อด้วยซิงเกิลนี้ได้ยังไง
ได้อยู่ <laughs> ซิงเกิลนี้เนี่ยคือ
ล่าสุดคือ
สตรีสตอตั้งใจที่ที่จะทวงความเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิต
สตรีสตออืม นี่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าขออยู่นิ่งๆก่อน
ขออยู่นิ
ตอ่นนี้ขอขยับหน่อย
งๆ ใช่ขอขยับหน่อย
ขอลองขยับหน่อย
ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ ฉันยังเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตที่เธอแบบยังคิดถึงอยู่หรือเปล่า
<laughs> ที่หลายคนยังคิดถึงอยู่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดถึงเพลงสไตล์นี้นะครับมันเป็นในแต่ละช่วงแต่ละยุคแต่ละสไตล์จริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วพอเพลงผ่านๆมาเนี่ยจะจะพูดถึงเรื่องความรัก
นะฮะ ครับ
จะพูดถึงเรื่องอ่าหนุ่มสาวโน่นนี่นั่นมาเยอะละเพลงเนี้ยขอเอ่ยถึงความเป็นเอกลักษณ์
อืม ของตัวเราเองเลยด้วย
ของของความเป็นสาวใต้
อ่า
อือฮึ อาจจะอาจจะไม่เปรี้ยงป้างดังแต่เป็นเพลงที่ในยุคนึงเนี่ย ถ้าสมมุติว่ารุ่นหลังๆหยิบมาร้องก็ก็จะทำให้เห็นแนวความเป็นสาวใต้ชัดอะไรเงี้ย
ครับ เอเอกลักษณ์มันจะชัดเจนขึ้น
อ่าฮะใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้ด้วยตอนนั้นคุณคิดคอนเซปต์มาก่อนหรือคุณหาเพลงก่อน
หาเพลงก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือได้ได้รู้จักกับน้องเอ่อบังซักบังซักก้าวร้าว
อืม
อ่าแล้วเขาก็เออพี่ผมมีแต่งเพลงพี่อยากฟังไหม
อ่า
อ่าส่งใน Messenger มาหลายๆเพลง
ครับ
เราก็เลือกกับเพลงนี้เพราะว่าเรายิ่งพอทำดนตรียิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้
ทำไมยังหมายความว่าไงเขาว่าไปกันใหญ่
มันแบบ มันเป็นแบบล็อกเพื่อชีวิตอะ
ล็อกอ่ามาแน่นๆเลย่มาแน่นๆเลย
อาชอบ ก็ทีนี้ก็คิดไปเลยว่า เออ
มันก็เป็นทางดนตรีแบบที่เราถนัดด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วเอ้ยมันมันเข้มแข็งดีเว้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแต่สมัยก่อนเนี่ย เวลาทำ เอ็ม วี ใช่ป่ะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแล้วเราก็ออกสองวิ
อ่าเส้นเรื่องอะไรอ่า
อ่าแล้วก็จบ
เส้นร้องมาหน่อยนึงเอาเส้นเรื่องเป็นหลัก
อ่า ถูกต้อง อ่า
อะไรอย่างนี้
เอาวะ เพลงนี้ขอออกเต็มเต็มเลย เอามโนรามาตัวเดียว แล้วก็ featuring กัน
เดี๋ยวนะนี่คุณ นี่คุณวางกันนะคอนเซปต์เอ่อตอนเอ่อตอนตอนของของมิวสิกวิดีโอตั้งแต่ตอนแรกไว้เลยเหมือนกัน
เก็บกดถูกต้อง เก็บกดเก็บกด
<laughs> อารมณ์แหม่เมื่อก่อนเขาเล่าเรื่องซะเยอะใช่ไอเราไปยืนร้องอยู่ทั้งวันมันหน่อยนึงคราวนี้จะใส่ให้เต็มเลย
ใช่มา
นะฮะ
อันหน้าฉันล้วนๆเลย
ก็เลย
กับมโนราสองคนพอไม่คนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะนักดนตรงนักดนตรีอะไรไม่เอาเลย
ไม่เอาด้วยไม่เอาข้างหลังยืนเยอะๆด้วย
ใช่ ไม่เอาเลย
ฉันจะนั่นคนเดียว
เอาให้รู้ว่าเพลงเนี้ยฉันร้องนะ
<laughs> แล้วทำไมถึงชอบเพลงนี้ที่ผมถามอ้าวเพราะคุณคุณบอกคุณเลือกเพลงก่อนคอนเซปต์ด้วยอีกเพราะฉะนั้นแล้วเอาเพลงส่วนใหญ่ก็จะมาประเภทแบบบางที story ของความรักแต่เล่าในมุมที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่อันนี้เล่าถึงความเป็นเอกลักษณ์ผมก็เลยคิดว่าเอ้ามันได้เพลงก่อนได้คอนเซปต์ด้วยอีกแล้วทำไมคุณถึงไปโต๊ะกับเพลงเนี้ย
พอพอฟังเนื้อ วรรคแรกเลยอะมันแบบเฮ้ย
อ่า
ไม่มันภาพจริงมันเกิดขึ้นเลยนะ
รู้สึกขนลุกเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันมาว่ะมันมาว่ะ
ใช่ ใส่ผ้าถุงไม่ได้หรูหราไม่ได้นุ่งกางเกงยีน
อื
เสื้อคอกลมไม่ใช่โนบราแล้วมันแบบเฮ้ยมันเป็นเด็กบ้านฉันเลย
ม มิน่าเนี่ยผมดูจากสไตล์ที่คุณแต่งตัวเลยด้วูยใน
มันคือฉันเลย ถ ก
เอ็ม วี เลยด้วย
ใช่
นะฮะ
อันนี้ซื้อเอ่อเสื้อร้อยยี่สิบเก้าบาท สร้อยจตุคามแล้วก็กางเกงยีนขาดจบเลย
<laughs> จบเลย
เป็นสาวใต้แต่ว่า
และเห็น character ชัดเจนเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เออขอเป็นผมยาวมีลอนหน่อยแบบสาวใต้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังแอบขอสวยนิดนึง <laughs> แล้วก็ต่างหูล้อจักรยานอ่า
<laughs> อ่ะ แต่ว่ามันดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคือผมเห็นว่าพอคุณแต่งตัวแบบนี้จากที่เมื่อก่อนจะอาจจะมีเมื่อก่อนอาจจะต้องมีเสื้อยีนคลุมอีกทีนึง
ครบ ใช่ค่ะใช่
อันนี้ไม่
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบว่าไปเห็นชัดๆเลยแล้วก็อ่าดิบๆเลยด้วยเหมือน่กัน
ดิบๆเลยใช
แล้วก็จะเป็นแบบสไตล์สไตล์เสื้อยืดที่เราจะเห็นศิลปินที่เป็น
ใช่
ทางใต้ ส่วนใหญ่ก็จะชอบแต่งตัวกันแบบนี้
ใช่ ใช่
เออต้องบอกงี้เลยด้วยเหมือนกัน
แต่ก่อนก็คือจะประดิษฐ์ประดอยหน่อย
มีนิดนึง
อ่ามีนิดนึงมีเลื่อมมีโน่นนี่นั่นอ่าสมัยนี้แบบอุ๊ยมาเลยดิบๆใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะดูดิบไปอ่า ใส่ความเป็นตัวตนลงไป คุณก็เลยชอบเลยเพลงนี้
ชอบแล้วน้องที่รำมโนราคือแบบ
นะฮะ
สะดีดสะดิ้งสะบัด
เดี๋ยว <laughs> สะดีดสะดิ้งสะบัดแปลว่าอะไร
แบบว่ายิ่งแบบยิ่งรำยิ่งดียิ่งแบบเออแข็งแรง
มันแบบเขาเรียกว่าแบบของขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอเวลาเห็นแล้วอ่ะ
ใช่ใช่แข็งแรงมากค่ะ
นะฮะ อัดยากอัดนานนะเพลงเนี้ย
เพลงนี้อัดไม่นานค่ะ
คุณคุณภาพอยู่แล้วคุณโชว์เหนือมาอีกละ
จริงๆจริงๆพี่หนูคุมร้องให้
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่หนุ่มมิเตอร์นะนะโอ้คนคุ้นเคยนั่นเลยด้วย
ใช่ พี่หนูเป็นคนแนะนำว่าท่อนนี้ควรจะร้องอย่างนี้ท่อนนี้ควรจะร้องอย่างนี้
ครับ
ค่ะแล้วมันประมาณสัก สามสี่เที่ยวเหมือนกัน
แปลว่าคุณทำเพลงอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
ทำเพลงทางใต้แล้วให้ส่งมาอัดร้องที่กรุงเทพ
อ่ามาอัดร้องทำทำดนตรีทำอะไรอยู่ที่ทางใต้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอัดร้องที่กรุงเทพแปลว่าคุณอยู่ที่กรุงเทพตลอดเวลา
อยู่กรุงเทพเป็นหลักค่ะ
อ๋อ เออผมนึกว่าคุณกลับไปอยู่บางคนบางท่านศิลปินบางทีผมได้สัมภาษณ์ได้คุยกันที่ผมไม่ได้เจอนะบางคนก็กลับไปอยู่ที่บ้านบ้างกลับไปอยู่ใต้บ้างอีสานบ้าง
เออ เหงา
หรือแม้แต่ศิลปินใหม่ๆเลยด้วยเหมือนกันบางทีเดี๋ยวนี้บางทีด้วยความที่ว่าห้องอัดมันทำง่ายขึ้นนะเนาะบางคนเขาก็ไปอัดเพลงเนี่ยไปอัดที่แถวอีสานบ้างเอ่ยใต้บ้างเอ่ยอะไรเอ่ยกัน
อืม ใช่ใช่แถวบ้านแถวบ้านมีสตูดิโอขึ้นเยอะแยะมาก
ถึงถามว่าอัดที่ไหน เออแต่นี่คุณนี่คุณแบบคุณอยู่กรุงเทพตลอด
ใช่ค่ะ
แปลว่าอัดก็ที่กรุงเทพด้วยเหมือนกัน
ใช่เคย
แล้วก็ให้พี่หนูเนี่ยมานั่ง
เคยเคยกลับไปอยู่บ้านแล้วมันเหงา
จริงเหรอ
ใช่
โธ
ติดกรุง่เทพอ่ะ เป็นเออติดกรุงเทพเฉย
ติดกรุงเทพไปแล้วไปอยู่นานไหมกลับไปอยู่ที่บ้านนานไหมจังหวัดอะไรขออภัยอีกที
<laughs> ไม่น่ะสุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์อ่ากลับไปสุราษฎร์กลับไปอยู่ได้ประมาณขนาดไหนถึงรู้สึกว่าเหงา
อืม
แล้วกลับไปอยู่กรุงเทพดีกว่า
มันไม่ไม่ไม่ถึงเดือน
จริงเหรอ นึกว่าจะสักปีหนึ่ง
ด้วยไม่ด้วยความด้วยความที่พอ
เราทำงานในกรุงเทพแต่เด็กๆด้วยเนาะ
พออัลบั้มแรกเรียนอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามาอยู่กรุงเทพเลย
อ่า อ่าเนี่ยทำให้เพื่อนกับชีวิตของเราส่วนใหญ่ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้หมดละ
อ่า แต่ จริงๆอยู่กรุงเทพอะเจอคนน้อยกว่าอยู่บ้านอีก
เอ้า
แต่มันมีความรู้สึกว่ามัน มันคือบ้านเราไปแล้ว
<laughs> โธ่บางทีก็งงเอออยู่กรุงเทพเพื่อนหน่อยแต่อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่เหงา
ใช่เดินออกไปเจอเซเว่นก็ไม่เหงาแล้วอ่านึกออกไหมเออ
อ่ะ อ๋อโอเค รู้สึกว่ามันแบบว่ามันคึกคักหน่อยอะไรอย่างงี้ไปที่บ้านบางทีว่านั่นแต่ก็ยังมีความเป็นเลือดแดนสตออยู่
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยังไงก็ตื่นมาก็ยัง สั่งอาหารใต้มากินอยู่
<laughs> เราถึงเลือกเพลงนี้มาด้วยเหมือนกันนั่นแหละฮะความหมายว่าเออถึงคุณจะเหงาคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณก็ยังมีความเป็นอัตลักษณ์ของทางใต้แล้วก็ยังคิดถึงนั่นด้วยเหมือนกันถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นซิงเกิลในการนี่เป็นเพลงใหม่เพลงแรกมา
ค่ะ ค่ะ เพลงใหม่เพลงแรกค่ะ
ตั้งแต่ออกมาเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วหลังหลังจากเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีติดติดอีกสองเพลงมาเลย
โอ้ยอยากรู้เลยด้วยว่าคอนเซปต์วางไว้ยังไงเนี่ย
ใช่ คอนเซปต์ก็คือเอ่อเพลงถัดไปจะเป็นเพลงเกี่ยวกับรักสามเศร้าฉันเข้าไปในชีวิตเธอ
อ่า
เอ่อแบบ
ชีวิตจริง แหมไม่ใช่ไม่รู้
<laughs> ฉันเข้าไปในชีวิตเธออยู่ๆกลายเป็นมือที่สามซะงั้น
ใดที่ไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่แบบว่า
เป็นแบบรู้เลยแฮ่ล้อเล่นนะ
เออ <laughs> ขอบคุณนะที่มาเจอกันถึงแม้วันนี้จะไม่ได้อยู่กันแล้วอะไร
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว
อัดหรือยัง
ยังค่ะทำดนตรีอยู่
อ๋อดูว่าเตรียมแล้วอัดไปเสร็จหมดแล้วค่ะ เพลงใหม่เสร็จใหม่อีกมาอีกนะนะฮะเออไม่หายไปไหนนะมาคุยกันแบบนี้แหละครับนะจะได้ไม่เหงาเลยด้วยเหมือนกันเวลาผมได้เจอศิลปินหลายๆคนที่เราได้เจอกันเมื่อโอ้โหเมื่อก่อนผมก็มีก็มีความสุขได้คุยกันได้สัมภาษณ์กันด้วยนะฮะอารมณ์เหมือนได้เจอเพื่อนเก่านะฮะเพราะว่าช่วงสมัยที่บอกอ่ะมันก่อนหน้านี้มันเจอกันยากเพราะในยุคของโควิดด้วย
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ อือหือ
มันก็ทำให้ทุกอย่างเหมือน เขาเรียกว่าอะไรครับ เหมือนถูกสตาร์ฟไว้อะประมาณสามถึงสี่
อ่าฮะถูกต้อง
ปี ทุกคนต้องหายไปหมดอยู่ในโลกของตัวเองนะหลายคนที่ผมคุยตรงนี้เลยด้วยเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็พอหลังจากนั้นมาเรื่องอ่ะบางอย่างเทรนด์ของเพลงเอ่ยวิธีการทำเพลงในยุคนี้ยุคที่เราก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ค่ะใช่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวศิลปินที่ผมได้คุยหรือว่าเป็นตัวของทีมงานด้วยเหมือนกันที่ได้คุยกัน เพราะฉะนั้นมันต้องเหมือนมันเริ่มแบบนับหนึ่งกันใหม่อ่ะ
สมัยก่อนนี้อัลบั้มหนึ่งต้องสิบถึงสิบสอง
สิบเออนะฮะเดี๋ยวนี้ทำทีละเพลง
ใช่ ออกมาเป็นทีละเพลงง่ายมาก
อืม แล้วปีหนึ่งทั้งปีสมมติจะวางกันนะสมมติสิบเพลงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันจะทำในหนึ่งอัลบั้มเนี่ยเออแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นหนึ่งอัลบั้มเนี่ยฉันทำทั้งปีเลย
อือหือ
เพราะว่าทีละเพลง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 
ใช่ <laughs> เดือนละเพลงยังได้
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่จะบอกจะบอกบางคนอย่างนั้นเลยด้วยนะแล้วที่มาแบบมาสัมภาษณ์กันอะไรเงี้ยถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าได้ทำนะครับนะในซิงเกิลต่อๆไปเอามาคุยกันอีกนะส่งมาฟังกันอีกด้วยนะครับนะเพลงของบิวกัลยาณีเป็นเพลงที่หลายๆคนรอฟังด้วยเช่นกันรวมทั้งผมด้วย
ใช่ ยินดีค่ะ ค่ะ
นะครับ
แอบแอบกระซิบนิดนึงเพลงเพลงถัดไปเนี่ยจะเป็น
ว่า
เอ็ม วี ของ แอล จี บี ที
อ่าเล่าแบบนั้นละ
อ่า ใช่รักสามเศร้าเนี่ยแต่ตัวละครตัวละครหลักเลยก็คือบิวกัลยาณีนุ้ยสุวีนาแต่เศร้าที่สามเนี่ยจะเป็นใครขออุบไว้
นะ ขนลุก เดอะแก๊งคุณเลยนะแต่ละคนเนี่ยแก๊งคุณเนี่ย
อู้ ว้าวแน่นอน
นี่แก๊งคุณหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเออนะฮะเอาขอกลับมาถามนิดนึงคาดหวังขนาดไหนอยากให้มันไปได้ขนาดไหน
อะไรนะคะ
คาดหวังในสตรีสตอขนาดไหนอยากให้ไปขนาดไหน
เอ่อสตรีสตอเนี่ยเป็นเพลงที่แค่อยากนำเสนอว่าสาวใต้เป็นแบบนี้มีมีเอกลักษณ์แบบนี้
อืม อืม
ส่วนความดังก็คือเราเราเราไม่คำนึงถึงตรงนั้นละ
จริงๆพูดเราเราผ่านมาแล้วเลยด้วยซ้ำไปแต่เราแค่ยังอยากทำงานและทำเพลงอยู่
ใช่แค่ แค่อยากจะใช่แค่อยากจะให้รู้ว่าอ่าถ้าถ้าจะนึกถึงสาวใต้เอกลักษณ์ของสาวใต้เนี่ยฟังเพลงนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าเป็นยังไง
อืม อืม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 
อ่าแข็งแกร่งเข้มแข็งจริงใจ
อ่า
อืม
นะฮะนี่คือความน่าสนใจเลยด้วยนะครับต้องบอกว่าผมก็จะถามว่าใช้คำว่ากลับมาแล้วได้ยัง
จริงๆเรียกว่ากลับมาแล้วก็ไม่ได้เพราะยังยังอยู่ตรงนี้
ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไม่ได้หายไปไหนเออจริงๆคุณรู้สึกอย่างนั้นเพราะคุณทำงานตลอดแต่ถ้าถามในแง่ของในเรื่องของการอวด
<laughs> ยังอยู่ตรงนี้
พี อาร์ หรือในเรื่องการออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละที่มันหายไป
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถึงบอกว่าจริงๆต้องบอกว่างั้นต้องกลับมาทำแบบนี้ด้วยนอกจากคุณจะออกปล่อยเพลงแล้วอะไรแล้วเอ่ย
แต่ว่านึกถึงว่าสมัยเนี้ยทำไงก็ได้ให้ตัวเองมีกระแสแต่ความรู้สึกนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นมันเป็นกระแสที่ฉาบฉวยหรือในทางลบจะไม่ทำ
อืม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  เหมือนกันเลยรู้ไหมเพราะว่าเนี่ยนั่งคุยเลยอะว่าโลกมันเปลี่ยนไปพี่ๆศิลปินหลายๆคนในยุคตั้งแต่ยุคคุณเลยหรือยุคคุณก่อนเอ่ย
ใช่ค่ะ อืม
กินข้าวยังไม่เห็นต้องมานั่งอย่างงี้
ใช่ถูกต้องบางทีเรา
กินข้าวยังไม่เห็นว่าต้องมานั่งโชว์ว่าเดี๋ยวกินอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรที่ฝืนมากก็จะไม่ทำ
แต่บางทีโลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรที่เราทำได้และยังเป็นตัวเราเองอยู่เราก็ยินดีที่จะทำแต่อะไรที่มันฝืนตัวเรามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออเราก็ไม่อยากทำมันเนาะเออ
อ่า ยินดีใช่ค่ะ ถ้ามันไม่มีความสุขเนาะ ในยุคเราเนาะ
ใช่
ขอแค่มีความสุข
คือเรารู้สึกว่าเออแบบนั้นมันกำลังมันกำลังดีอ่ะ
กำลังดีใช่
เออแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกบางทีบางครั้งเรื่องการ present ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยด้วยอีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้ present หนักๆหรือไม่ให้ present เลย
อือหือ
ในทำในแบบที่เรามีความสุขแบบที่คุณบอกนี่แหละนะครับควบคู่ไปกับการได้ทำในสิ่งที่เรารักก็คือการได้ร้องเพลง
อือหือ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงการที่ร้องเพลงยังเป็นเส้นเลือดของคุณยังเป็นแบบว่าทุกอย่างมันอยู่ในสายเลือดของคุณ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะแค่ได้ร้องเพลงก็มีความสุข
ผมก็ได้ฟังเพลงคุณผมก็มีความสุขผมก็พูดจริงด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับนะเพลงใหม่ๆทำมาเลยนะครับแล้วก็มาให้พวกเราได้ฟังกันนะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยแหละครับนะพวกเราชาวคนลูกทุ่งด้วยเหมือนกันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ยังคิดถึงเพลงคุณด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ จริงๆ ถ้าย้อนไปเมื่อสักปีปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยเกือบหมดไฟ
อืมอืมอืม โอ้ยมีผมก็ได้คุยกับศิลปินเหมือนกัน
เป็นไหมคะ <laughs> เกือบหมดไฟ
แม้แต่ตัวผมเองเลยหรือแม้แต่ศิลปินเนี่ยในรุ่นรุ่นคุณเนี่ยในรุ่นรุ่นเราอ่ะไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะใช้คำนั้นเลยอ่ะเออถ้าสมมติว่าแบบยังพอชีวิตมึงพออยู่ได้ก็ไปหาอย่างอื่นทำแล้วก็เออไปก็แก๊กก็แก๊กอะไรอย่างอื่นแทนเลยแต่แบบไม่อยากทำแล้วจริงๆผมคุยหลายคนแล้วหลายคนพูดผมอย่างนี้เลยนะ
หมดไฟ ไม่อยากทำอะไรถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่หมดไฟ
ทำไมมันถึงได้รู้สึกได้ขนาดนั้นนะถาม
มันรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วมันแล้วมันรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยแค่นี้ก็พอละไม่อยากทำอะไรละแต่พอไปเจอน้องๆไปเจอน้องๆที่เขากำลังขนขวายกำลังแบบทำทุกอย่างพยายามทุกพยายามแบบมากๆเลย
อืม อ่า อืมอืมอืม พยายามอยู่ มันนึกถึงเราตอนอย่างนั้นไหมมันเห็นกันไหม
ตอนนั้นน่ะเราอะไม่ต้องพยายามเพราะมีบริษัทดันถูกต้อง
มีทีมงานคอยช่วยกัน อ่า
แต่พอไปเห็นน้องตรงนั้นปุ๊บเอ้ยเราเราวางรากฐานมาได้เยอะกว่าเขามากๆแล้วอะ
อืม
ทำไมเราถึงจะทิ้งมันวะ
อ่า
เออก็เลยกลับมาใหม่
เออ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 คุณพูดผมขนลุกเลยว่า
ฟื้นเลยคือแบบ มองเห็นคนอื่นแล้วสะท้อน กลับ จริง
เออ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  inspiration
การที่เราอยู่กับ ใช่อยู่กับตัวเองมากเกินไปอยู่ในบ้านเยอะเกินไปอยู่ไม่ได้เข้าโซเชียลเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นอนดู Netflix ทั้งวันมันทำให้เราจมนะ
เออ บางทีมันก็จ่อมนะเออผมก็บอกผม
ถูกใช
ผมเป็นเหมือนกันอยู่อยู่พักหนึ่งเลยแล้วรู้สึกไม่อยากทำแล้วไม่อยากอะไรแล้วอะไรเงี้ยจนแบบว่าเออสถานการณ์บังคับก็ต้องลุกขึ้นมาแต่มันก็ต้องหา
่ อืม
passion อะต้องหาว่าเอออะไรคืออะไรยังไง
ถูก ใช่ค่ะใช่
จนเอออย่างที่คุณพูดอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
passion เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนเออผมใช้คำนี้เผื่อคุณผู้ฟังหลายๆคนหลายๆท่านผมเชื่อว่ามีนะคือมันเหมือนผ่านสถานการณ์ความที่บอกโควิดการจ่อมอยู่บ้านหรือว่าการที่หรือบางคนหมดไฟกับชีวิตไม่ใช่แค่เฉพาะเป็นศิลปินเลยด้วยในทุกๆอย่างทุกๆทางเลยด้วย
ใช่ค่ะ หมดไฟ ใช่
คุณต้องหาแรงขับเคลื่อนให้เจอ
ใช่
หา passion ให้เจอโอ้คุณพูดดีมากเลยอะพอไปเห็นแบบคนที่เขาแบบพยายาม
อย่าง
น้องๆเด็กๆเนี่ย
ใช่ค่ะอย่างน้อยเลยคือคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เขียนคิ้วแต่งหน้าบ้างเวลาอยู่บ้านมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะ
อืม อืม
จริงจริงเริ่มเริ่มจากการแบบดูแลตัวเองก่อน
อืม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  อืมนั่นเลยทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละฉันต้อง
ไม่ไม่ได้ทิ้ง
ลุกขึ้นมา
ทิ้งโอกาสตรงนี้ไม่ได
ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเออ้แต่จริง
ใช่
จริงผมก็ยังคิดถึงคุณเลยเอาจริงตอนแรกๆที่ผมออกมาจัดรายการแล้วผมก็ได้เจอศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านในยุคตอนนู้นนะนะฮะเจอประมาณทั้งยี่สิบปีที่แล้วแหละต้องย้อนไปนานละสิบหรือสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย
แล้วเชื่อป่าวว่าทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่ามันมีช่วงจังหวะของการหมดไฟมาเมื่อสองสามปีที่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาลุยกัน แต่ตอนแรกที่ผมกลับมาจัดรายการอ่ะผมก็ยังคิดถึงศิลปิน แล้วก็แบบว่าเออในแบบเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพอ่ะคุณภาพในแบบอย่างนั้นเลยด้วยเหมือนกัน
อือหือ
แต่บางคนหมดไฟ กลับมาไม่ไหว
อืม
ก็มี
อ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนแอก็แพ้ไปนะฮะ
ใช่
บางคนลุกฮึบขึ้นมาได้ ก็จะมานั่งกันอยู่ข้างๆวันนี้เหมือนบิวกัลยาณีด้วยเหมือนกัน ผมอยากให้คุณได้ฝากนะฮะ เออ นะ ถึงหลายๆคนที่กำลังฟังกันอยู่ตอนนี้ ผมว่ามันก็คล้ายๆกับเพลงคุณด้วยนะ ในเรื่องของความเป็นสตรีสตอ
ค่ะ
ในเรื่องของการนำเสนอความเป็นตัวเองนะครับ
ค่ะ
นะ นำเสนอความเป็นตัวเราใช้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะฮะ เพราะบางคนแต่ก็แต่แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ในแค่แดนสตอ อาจจะเป็นชาวอีสานก็ได้ชาวเหนือก็ได้
อือหือ
หรือภาคกลางก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าพอฟังที่คุณเล่าบวกกับเพลง แรกที่เราปล่อยไป
อือหือ
นั่นคือการบอกว่าเออเราพยายามเป็นเราแบบไหนเราจะกลับมายังไง
ค่ะ
อยากให้คุณได้ให้กำลังใจกับเนี่ยแหละครับทุกๆคนที่กำลังฟังกันอยู่ตอนนี้เลยด้วยที่เขาอาจจะมีภาวะของการหมดไฟหรือไม่อยากทำอะไรแล้วด้วยเออทำยังไงดีอ่ะหรือแบบมันจะต้องไปดูตรงไหนอะไรยังไงอ่ะจ๊ะ
เอ่อถ้าถ้าฝากถึงเพื่อนๆศิลปินด้วยกันนะคะ
เออเพื่อนๆศิลปินก่อนเลยเด้ออ่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนศิลปินด้วยกันเนี่ยอยากจะบอกว่า เราอะเกิดมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรา เราโชคดีกว่าคนอื่นคือหนึ่ง
ครับ
เราทำงานที่เรารัก
อืม
แล้วเราได้เงินเยอะกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าพอมีชื่อเสียงหรือมีช่องทางเนี่ยเราอย่าทิ้ง
อืม
เพราะหนึ่งเลยคือถ้าคุณมาคุณตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วไม่ได้ร้องเพลงอีกถามตัวเองดูว่ามันเป็นความสุขจริงๆเหรอ
อืม มันจะรู้สึกยังไงเราพยายามกดตัวเองหรือเปล่า
หรือว่าความความสุขที่แอบซ่อนความทุกข์เออเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อทำอะไร
เออ
ได้เท่าเท่าที่ตัวเองอยากทำถูกต้องแล้วก็ฝากถึงแฟนเพลงนะคะว่าเอ่อเพลงไม่มีวันตายไม่มีวันหมดอายุไม่ว่าเพลงจะเก่าจะนานแค่ไหนถ้าเป็นเพลงที่คุณชอบหยิบขึ้นมาฟังนะคะเพิ่มความสุขให้ตัวเองแล้วก็อย่าทิ้งกัน
เท่าที่ตัวเองมีแรงทำ อืม ใช่ อืมนะฮะรวมทั้งศิลปินแฟนเพลงก็อย่าทิ้งศิลปินด้วยเช่นกัน
<laughs> นะคะ ใช่ อย่าทิ้งกันค่ะ
นะครับนะจับมือแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็ฟังไปด้วยกันเลยด้วยนะครับนะทุกๆคนนะครับนะนำเสนอผลงานแล้วก็พร้อมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันผมเองมาจัดรายการในทุกๆวันตอนเช้าผมก็พยายามบอกงี้เหมือนกันแหละครับเหมือนมาเติมพลังให้คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ฟังมาบอกว่าฟังกันอยู่ก็เหมือนมาเติมพลังให้ผมด้วยเหมือนกันนะฮะเติมพลังให้ซึ่งกันและกันขอบคุณมากวันนี้นอกจากมาแนะนำเพลงใหม่แล้วมาเติมพลังให้กันด้วยเช่นกันนะในช่วงในสายแบบนี้เดี๋ยวพอมีซิงเกิลหน้าเราจะมาคุยกันอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับแล้วก็มาเล่าถึงนะครับนะในเรื่องของแต่ละซิงเกิลนะครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งนะครับนะคุณบิวไปด้วยสตรีสตอให้ฝากถึงผลงานนะครับนะซิงเกิลใหม่ผมใช้คำว่าซิงเกิลใหม่เลยนะเพราะว่านี่ก็เป็นเพลงใหม่ครั้งแรกเลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่นะฮะจากบิวกัลยาณีนะครับรวมทั้งช่องทางติดตามของคุณด้วยมาฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากเลยครับ
เอ่อฝากเพลงสตรีสตอด้วยนะคะยังเป็นลูกทุ้งเพื่อชีวิตเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เอ่อสามารถติดตามได้ทางช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น
เออทางไหนบ้างจ๊ะ
Facebook นะคะกัลยาณีเจียมสกุลนะคะแล้วก็
เป็นชื่อจริงเลยเหรอ
ใช่
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ภาษาไทยสะกดให้นิดนึง
กอไก่ไม้หันอากาศลอลิงยอยักษ์สระอานอเนนสระอีนะคะแล้วก็เจียมสกุล
อ่า อ่า เจียมสกุลนี่ก็ตรงตัวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับเออ
มี ไอ จี นะคะเอ่อแล้วก็
อืม
TikTok
ไอ จี ก็ชื่อเดียวกัน
เอ่อ ไอ จี เป็นเป็น Big Bill ค่ะ
Big Bill
ใช่ Big Bill Big Bill
เดี๋ยวนะ
<laughs> B I G B I W
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ B I G แล้วก็ B I W นี่คือ Big Bill นะครับและช่องทางอื่นๆอีกล่ะ
ใช่ Big Bill ค่ะ แล้วก็มีอืม TikTok
TikTok
เออ TikTok ไปแล้ว
อ่ะ ยัง Facebook แล้ว แล้วก็ ไอ จี แล้วเหลือ TikTok เออ
ไอ จี อ๋อ เอ่อ ไอ จี เป็น B I W ค่ะขีดล่างแล้วก็อาสยาม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ TikTok เป็น Big Bill
อ่าอ๋อ TikTok ก็เป็น
อืม
Big Bill
ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ยแม่เอ้ย <laughs> เรียบเรียงนะฮะติดตามกันได้ในแต่ละช่องทางรวมทั้งเข้าไปดู เอ็ม วี เพลงนี้
ใช่ค่ะ
สตรีสตอได้ในช่องทางของ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะช่องช่องของตัวเองเลย
YouTube นะครับ เป็นช่องคุณเลยด้วยเหมือนกัน
เป็นเพลงแรก <laughs> ใช่
นะฮะช่องว่าบิวกัลยาณีไหม
ช่องเอ่อชื่อว่า Big Bill ค่ะ
เอาเป็น Big Bill
ใช่
สะกดอีกทีแปลว่าคุณจะใช้ Big Bill นี่แล้วล่ะอ่ะหลังจากนี้อ่ะ
B ใช่ค่ะ B I G B I W
B B I G B I W นะครับไม่มีขีดล่างขีดอะไรเลยอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
Big Bill นะครับนะก็ไปติดตามในช่องทางต่างๆนะครับของบิวกัลยาณีกันได้วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับนะมานั่งคุยกันเหมือนมาฮึบฮึบกันด้วย
ใช่ ฮึบฮึบ
นะเหมือนมาฮึบฮึบมานะฮะหลังจากนี้นะครับนะได้เจอกันแน่นอนครับกับบิวกัลยาณีวันนี้ส่งคุณบิวกัลยาณีไปด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาเลยด้วยครับนี่คือ
สตรีสตอ
สตรีสตอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนลูกทุ่งชวนคุย